สวัสดีครับผม สวัสดีท่านสวัสดีทุกคนเซ่ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องอภิโรจน์ห้องฮักแพงแบ่งปันครับ วันนี้ช่วง บ่ายๆเรามา ทักทายกันพูดคุยกันครับผม วันนี้เรามาส่งกำลังใจให้กับทุกท่านทุก user ครับ ด้วยเสียงบรรยากาศเสียงเพลง เพราะๆนะครับ กับบรรยากาศร้อนๆ นะครับผม ช่วงนี้อากาศร้อนครับผมขอให้ทุกท่าน ใจเย็นครับผมใจเย็น ทำอะไรก็แล้วแต่ใจเย็นๆครับ อย่าเอาอากาศมา ใส่ในร่วมวงนะครับขอให้เอาอากาศมาเป็น โจทย์นะครับผม ร้อนเราก็รู้ว่าร้อนเย็นเราก็รู้ว่าเย็นนะครับผม เย็นไม่พอรอให้ได้ครับผม เราทักทายกันนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนก็รู้จักคำว่าร้อนทุกคนก็รู้จักคำว่าเย็น เอาอันเย็นๆเอาแต่สิ่งดีๆครับมาใส่กับตัวเรา นะครับผม ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนทำอาชีพอะไร เอาความเย็นครับผมเอาสติเอามาตั้งเอามาคุยกันครับผมอย่าใช้อารมณ์ครับผมอย่าใช้อารมณ์การใช้อารมณ์เราจะเป็นฝ่าย เสียเที่ยวนะครับผม นะครับผมเราไม่ต้องไปเสียเที่ยวกับ อารมณ์นะครับผมเราถอยออกมาครับผมขอให้มีความสุขครับผมวันนี้ขอให้มีความสุข ทุกท่านทุก user ทุกกำลังแรงใจ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหน ทำอะไรก็ขอให้มีความสุข ถ้าท่านยังไม่สนุกอยู่ถ้าท่านยังไม่ สบายใจอยู่กลับเข้ามาห้องนี้ครับผมมาฟังลำนี่ครับผมนี่ครับมาฟังลำฟังเพลงนี่มันจะมีความสุข ในบรรยากาศที่มีลมมาด้วย นะครับผม ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุก user ขอบคุณทุกเลยยิ้มครับผมพวกเรายิ้มเท่านั้นครับที่จะเอาชนะ ไม่ว่าจะเป็นหนักหรือเป็นเบาก็เอายิ้มเอาใจครับเอากำลังใจขอกำลังใจให้กันและกันนะครับผม ทุกอย่างต้องอยู่ที่กำลังใจ ไม่ว่าเราจะทำงานเล็กงานใหญ่ งานระดับไหนก็ตาม กำลังใจนั้นคือสำคัญ คนไม่ทำงานไม่ผิดหรอกครับคนทำงานนี่ย่อมมีการผิดพลาดบ้างเราต้องให้อภัยกันครับนะครับผม เข้ามาห้องนี้แล้วขอให้มีความสุขครับมีเสียงลำเสียงเพลง ให้ท่านได้ฟังให้ท่านได้ชมกัน ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณเซอร์ขอบคุณทุก กำลังแรงใจนะครับที่เข้ามา พูดคุยกันที่เข้ามาทักทายนะครับขอบคุณครับขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณพี่ๆขอบคุณน้องๆที่เข้ามาครับ เข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม นะครับผมขอบคุณครับฝากติดตามครับผมฝากไว้ครับ วันนี้อาจจะยังเนื้อหาสาระยังไม่เต็มที่วันต่อไปก็พยายามที่จะนำมาให้กับ ทุกท่าน นะครับได้ รับฟังนะครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณเซอร์ครับ ขอบคุณครับผมทุก user ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจครับเห็นไหมครับก่อนจะออกไปจากห้องนี้ ฝากกดติดตามด้วยครับผมกดติดตามด้วย กดติดตามด้วยครับผม อย่าลืมครับเรามาเป็นเพื่อนกันเราคอยข่าวสารมาส่งให้กันนะครับขอบคุณครับผมวันนี้ขอบคุณท่านขอบคุณเซอร์จงให้มีแต่ความสุขครับผมวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ทอดทอนดวงใจมีแฟนกับเขาคนรักของเรานะก็มาจากไกล คนรวยแย่งเอาไปย่ำยีหัวใจของเราแหลกรานย่ำยีหัวใจของเราแหลกรานให้เขาประหารใจขาดวาสนาซาตาบ่ส่งสาวอนงคือสิบ่อยากได้ อยากได้ก็อยากได้อยากได้ไปนอนสอนกอมพนังเขาปิดเส้นทางเขากลางรู้กันเขาเห็นตัวฉันละบ่มีคุณค่าไปวาสนาบ่สมเด้ไปวาสนาบ่สมเจ้าบ่สมเจ้า หดหูอยู่อย่างผู้แพ้ สุดแท้ แต่ว่าอาสนา วันใด ขวัญใจหม่นมอง นวลน้องเจ้ากินน้ำตา พี่เองเฝ้าภาวนา พี่เองเฝ้าภาวนา รอรับการดา จากเกณฑ์คนรวยกะจังมาสวย สวยนะเขาเป็นคนรวยไอ้เลยเสียทางไอ้วาสนาซาตาขี้ไล่ ขี้ไล่ก็ขี้ไล่ขี้ไล่เสียตายถิ่มกะสังหัวไม่หวั่นไม่กลัวเพราะตัวต้อยต่ำผู้หญิงใจดำเขาทำให้มองประคับประคองหัวใจไว้ หัวใจไว้ หดหูอยู่อย่างผู้แพ้ สุดแท้ แต่ว่าอาสนา วันใด ขวัญใจหม่นมอง นวลน้องเจ้ากินน้ำตา พี่เองเฝ้าภาวนา พี่เองเฝ้าภาวนา รอรับการดา จากเกณฑ์คนรวยกะจังมาสวย สวยนะเขาเป็นคนรวยไอ้เลยเสียทาไอ้วาสนาซาตาขี้ไล่ ขี้ไล่ก็ขี้ไล่ขี้ไล่เสียตายถิ่มกะสังหัวไม่หวั่นไม่กลัวเพราะตัวต้อยต่ำผู้หญิงใจดำเขาทำให้มองประคับประคองหัวใจไว้ หัวใจไว้